สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ สกส.จัดสัมมนาวิชาการ DQ Power เสริมพลังเครือข่ายสร้างภูมิคุ้มกันดิจิทัล ยกระดับความฉลาด สู้ภัยไซเบอร์ในโลก เอ ไอ ค่ะ รองศาสตราจารย์ดรประวิตร เอราวัณเลขาธิการสภาการศึกษาเป็นประธานเปิดงานพร้อมมอบเกียรติบัตรแก่สถานศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมการพัฒนานวัตกรรมแบบเปิดเพื่อพัฒนาความฉลาดทางดิจิทัล ดี คิว Open Innovation สองพันยี่สิบห้า ในงานการประชุมสัมมนาวิชาการ DQ Power เสริมพลังเครือข่ายความฉลาดทางดิจิทัลในยุค เอ ไอ โดยมีดรนิตินาชิต รองเลขาธิการสภาการศึกษา ผู้บริหาร ครูอาจารย์ บุคลากรทางการศึกษาทุกสังกัด ภาคเอกชน ภาคประชาสังคมเข้าร่วม รองศาสตราจารย์ดรประวิตร เอราวัณเลขาธิการสภาการศึกษาได้กล่าวว่า ปัจจุบันการปรับตัวในยุคดิจิทัลใช้ชีวิตในโลกสองใบ คือโลกกายภาพและโลกดิจิทัล โดยเฉพาะเด็กที่ใช้เวลาในโลกดิจิทัลมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นการศึกษาจึงต้องเน้นการสร้างความสมดุลในการใช้ชีวิต มนุษย์เป็นผู้สร้าง ไม่ใช่มนุษย์เป็นผู้เสพเทคโนโลยี จะทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างผู้ที่สร้างนวัตกรรมกับผู้ที่เพียงแค่ใช้งาน การศึกษาจึงควรส่งเสริมให้เด็กมีทักษะและทัศนคติของมนุษย์ผู้สร้าง เพื่อให้สามารถพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆได้ ระบบการศึกษาจึงต้องได้รับการปรับปรุงเพื่อรับมือกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ประเด็นสำคัญคือการเปิดกว้างและยืดหยุ่นมากขึ้น เพื่อรองรับความสามารถที่หลากหลายของเด็ก การพัฒนาระบบการประเมินที่สอดคล้องกับความต้องการในอนาคต มีการจัดการทรัพยากร จัดสรรงบประมาณทางการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพและตรงจุด การผลิตครูดึงคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาเป็นครู เพื่อพัฒนาศักยภาพของเด็กได้อย่างเต็มที่
คือเราต้องการพัฒนาศักยภาพคนไทยให้มีความฉลาดรู้ทางด้านดิจิทัล ซึ่ง วันนี้ก็มีหลายแง่มุมนะครับ ทั้งในแง่ของวิธีการที่จะพัฒนาศักยภาพทำอย่างไรบ้าง รวมถึงนำเสนอ best practice จากโรงเรียนที่เขาเอาเรื่อง ดี คิว เนี่ยลงไปสู่การออกแบบการเรียนการสอน หรือออกแบบกระบวนการในการพัฒนาเด็กเลย แล้วก็มีทั้งนักวิชาการที่มาพูดคุยถอดบทเรียน แล้วก็มีตำรวจไซเบอร์มาคุยเรื่องว่าทำไงถึงจะทำให้การขับเคลื่อน เรื่องของ ดี คิว ให้กับคนไทยที่มีความปลอดภัยด้วยนะครับ โรงเรียนที่ที่ได้รับรางวัลวันนี้น่าน่าชื่นชมมาก เพราะว่าไม่ใช่โรงเรียนในเมืองแค่นั้นนะ มีโรงเรียน มีความหลากหลายมาก ทั้งโรงเรียน ที่อยู่ไกลๆก็มีนะครับ โรงเรียนที่อยู่ใน บริบทของโรงเรียนเอกชนก็มีโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนทางศาสนาก็มีจะเห็นว่าเด็กไทยเรามีศักยภาพและมีความสามารถสูงในการที่จะทำให้ มีกระบวนการในการพัฒนาตัวเองขึ้นมาซึ่งซึ่งโรงเรียนที่รับรางวัลนี้พิสูจน์ได้เห็นเลยว่า เขาเขาทำได้และเขา เรื่องเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลเรื่อง ดี คิว เนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ปิดกั้นสำหรับเด็กไทยครับ
ภายในงานมีการจัดนิทรรศการแสดงผลงานเพื่อส่งเสริมความฉลาดทางดิจิทัล เช่น สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา สภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม แห่งประเทศไทย กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส และสมาคมเครือข่ายเพื่อการเรียนรู้ เท่าทันดิจิทัลเทคโนโลยี หรือ ดี เทค มีเวทีการให้ความรู้ในหัวข้อการส่งเสริมการเรียนรู้เท่าทันดิจิทัลเทคโนโลยี โครงการดิจิทัลวัคซีน Power by ดี คิว และรู้ก่อนปลอดภัยก่อน การป้องกันตนเองจากอาชญากรรมไซเบอร์ การเสวนาเรื่อง ดี คิว ในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เรื่องการพัฒนานวัตกรรมแบบเปิด เพื่อพัฒนาความฉลาดทางดิจิทัล และพิธีมอบเกียรติบัตรแก่สถานศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรม การพัฒนานวัตกรรมแบบเปิด เพื่อพัฒนาความฉลาดทางดิจิทัล ดี คิว Open Innovation สองพันยี่สิบห้า